ขอตังค์ห้าร้อย
ค่าอะไรวะ อะไรฮะ อ่ะครับโอเค เออตะกร้าแปดกับตะกร้าเก้า แบบไหนเล้าใจกว่า นัดเจมครับ เออเบสใช่ไหมฮะเบสเล้าใจนะฮะตะกร้าแปดครับนัดเจม นัดเจมตะกร้าแปดเล้าใจแน่นอนครับแต่ตะกร้าเก้าเนี่ยเวลาเราซื้อไปแล้วเนี่ยเออคำถามอ่ะมันจะน้อย เออทำไมคำพี่เอกถึงบอกว่าตะกร้าเก้าคำถามน้อย เออซื้ออะไรที่มันปิดหน้าไปเนี่ยเมียไม่เข้าใจหรอก มึงซื้ออะไรมาวะเนี่ยหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ยเออถ้ามันเห็นอย่างเงี้ยนะเห็นใสๆเออเปิดเห็นดอกลำโพงมีไฟมีลูกเล่นอะไรเงี้ยนะเออเมียยังโอเคหน่อยนะครับอ่านะเออ อ่ะนะครับพี่ลองตัดสินใจดูฮะ ขอดูดอกตะกร้าสองหน่อยได้ไหมอันนี้ฮะพี่เอาดูครับ เป็นดอก surround นะครับแม่เหล็กหนึ่งก้อนนะฮะแม่เหล็กหนึ่งก้อนนะครับ อ่ะนะครับแม่เหล็กหนึ่งก้อนนะครับไวคู่นะฮะมันเห็นเห็นดอกแล้วครับแม่เหล็กหนึ่งก้อนครับนะฮะโค้งหลอก อ่ะนะครับเออถ้าจะดูต้องพี่เอกจะต้องเดินไปทางนู้นตรงที่ประกอบนะครับเออกลางของคาวเลสครับเสียงกลางของคาวเลสเนาะเป็นงานแบรนด์คาวเลสเนาะอ่ะนะครับ พี่เอกครับสวัสดีครับเออเบสใช่ไหมฮะนัทเจมเรียบร้อยแล้วครับตอบแล้วครับ ดอกที่มีโฟม เออดอกที่ไม่มีโฟมตรงกลางคืออะไรครับนะฮะอ๋อแบบนี้อะฮะแบบเออแบบ แบบหน้าซาลาเปากับไอเนี่ยฮะเขาเรียกว่าเฟดปักนะฮะ เฟดปักนะฮะเฟดปักกับซาลาเปาเนาะเฟดปักนะฮะเออตัวนี้ก็เป็นหน้าซาลาเปานะฮะ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเฟดปักนะครับ นะครับ โอเคประมาณนี้ฮะมาเดี๋ยวพี่เอกเปิดเพลงให้ฟังนะฮะพี่สุรเออ เออ นะครับพอ พอให้เรียกพี่นี่ผม ไปไม่เป็นเลยนะฮะเคนนะฮะ ขอดูดอกสักโอเคตอบไปแล้วนะครับกลางของคาวเลสตอบไปแล้ว เอ เอส สอง หนึ่ง พี ครับ หกจุดห้า คู่ได้ไหม ได้ครับมันได้อยู่แล้วล่ะครับพี่ได้ได้แน่นอนครับ อ่ะนะครับมา ใบนี้นะฮะความดังหน้าตู้สี่สิบเก้าเดินเนาะก็จะมีไฟมีลูกเล่นนะฮะอ่ะนะครับก็เป็นแบตตัวนี้เนาะ หก เอส นะฮะหกแอมป์นะหกแอมป์ หก เอส เอ่อแบตเนี่ยจะอยู่ได้ สี่ถึงแปด ชั่วโมงนะครับแบตเนี่ยจะอยู่ได้ สี่ถึงแปด ชั่วโมง ลำโพงที่ผมโทรหา ดอกดัง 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 ดอก อ๋อตอนเช้าตีกลับวันนี้อ่ะครับอ๋อพี่เปิ้มพี่เปิ้มลำโพงนี่ผมโทรหาวันนี้ เอ่อที่โทรกลับเอ่อที่ตีกลับเหรอ อ๋อดอกดอกที่โดนตู้ที่โดนโยนเหรอ อันนะตู้ที่โดนโยนหรือว่าไงอันนะครับ โทรหาใครไม่รู้ผมไม่ได้คุยเลย อ่ะมาเออเดี๋ยวพี่เอกเปิดให้ฟังนะเดี๋ยวเปิดพอๆให้ฟังก่อน ขออนุญาตเปิดพอๆให้ฟังก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยฟังเบสนะฮะ อ๋อ พี่ปื้มเป็นขนส่งอะฮะพี่ปื้มพี่ปื้มไฟบ้านเป็นขนส่งเหรอ
ขอ อยากขอขอโท
ตะกร้าหนึ่งกล่องนี้ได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 ้ครับ
ษ รู้ว่าโกรธว่าเคือง น้อยหนึ่งที่ฉัน
ขอบคุณมากมายเลยนะครับพี่ปื้มนะโอ้เมื่อเช้านี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกขออนุญาตคุยเรื่องของคนคนสั่งเล่นก่อน นะฮะเดี๋ยวผมจะประจานลง TikTok นะฮะ เพราะว่าการแคปหมุดแคปบ้านลงเนี่ยนะฮะมันง่ายมากเลยนะเดี๋ยวนี้เนาะ เพราะว่าเราเออ เออพอ จี พี เอส ไปเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นรูปบ้านรูปอะไรเลยนะรูปดาวเทียมนะฮะสั่งตู้สิบห้านิ้วนะครับแล้วก็บล็อกเบอร์ขนส่ง แล้วก็ บล็อกเบอร์ขนส่งนะฮะเร็วมากเลยครับนะครับเร็ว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 จริงๆนะฮะพวกนี้เร็วมากเลยนะครับเออผมอะโทรไป confirm แล้วนะพี่ปื้มพี่ครับเออสิบห้านิ้วราคานี้เออพี่ confirm ออเดอร์ใช่ไหมครับ คือทุกก่อนส่งทุกใบพี่เอกเนี่ยจะต้องโทรหาลูกค้าเร็วมากอะ ผมอะผมอะไม่เท่าไหร่หรอกเต็มที่ของก็ตีกลับมาถึงมันจะบุบถึงมันจะอะไรเดี๋ยวผมก็แก้ไขได้แต่ขนส่งที่เขายกยกเออยกไปยกมานี่สิสงไม่สงสารเขามั่งหรือไงเนาะนะพี่ปื้มนะอ่ะนะครับอยากเห็นหน้าดอกครับพี่
อะไร มองความรักที่เรามี ลองหยุดคิดนะคนดี ทบทวนดูไหม
เออถ้าจะจะถ้าจะดูหน้าดอกแล้วประกอบกันตัดสินใจซื้อซื้อวันหลังพี่ซื้อวันหลังวันนี้วันนี้ยังไม่สะดวกให้ดูนะเดี๋ยวกดติดตามไว้ไว้เดี๋ยวค่อยดูวันหลังพี่นะอ่ะนะครับมันเป็นขอบโดนัทครับเป็นขอบโดนัทครับ
ลบริ้วรอยเปื้อนใจ
อาร์ตสวัสดีครับ พี่วุฒิสวัสดี
เรากลับมาเหมือนเดิม ด้วยรักที่มีได้ ยังไม่สายอ ภัยให้กัน เธอจะไม่รักกันแล้วเพียงจะ
โปรเข้านะฮะโปรเข้าอยู่นะฮะใครจะกดสั่งซื้อรีบเลยนะฮะ
แล้วลืมหมดแล้วรักกัน
ขอบคุณครับ แม่หนูน้อยครับ
แค่ ไหน
มาไปฟังเพลงหนักๆกัน
เธอจะไม่รักกันแล้ว
ปกติแล้วถ้าเดี๋ยวถ้าถ้าผมได้เดินไป ไปฝั่งโกดังเนาะพี่เอกนี่เป็นฝั่งบ้านเนาะถ้าเดินไปฝั่งโกดังนะฮะอืมเดี๋ยวพี่เอกจะยกให้ดูนะฮะ เออโปรเข้าเขาเกียร์ฝนตกไหมพี่นิดหน่อยครับนิดหน่อยนะฮะ
This is special perform Pemuda Temor Embong
ใครจะกดสั่งซื้อ
R T nol sembilan
กดได้เลยนะฮะไม่ต้องรอสองทุ่มนะฮะตอนนี้โปรเข้าอยู่ นะครับ
D J Henry Remixer Production.
ร้านนี้แนะนำครับเพื่อนซื้อจากเก้าสิบสี่ไปเสียงโคตรพอพี่ชายฟิล์มขอบคุณมากมายครับ
Today across to the devil, Chinese back to the altar
เดี๋ยวปักหมุดให้ครับ
again. I call your number, line three. I like to tell you, come to me. A night without you seems like a lost dream. Love, I can tell you how I feel.
สวัสดีครับซอแซนนะฮะซอแซนนะฮะซอแซนนี้นะฮะสวัสดีครับเอ่อร้านนี้ผมบอกให้โคตรดีครับขอบคุณมากมายครับพี่จี้ครับพี่จี้นะครับพี่จี้เมเดชีขอบคุณมากมายทำไมพี่เอกไม่ซ่อมไฟที่มันร่วงลงมาสักทีครับโอ้โหคนงานพี่เอกอะเทปูนอยู่ฝั่งนู้นนะฮะเนี่ยดูไฟร่วงลงมานะครับเอ่อพี่เอกคนงานพี่เอกนะครับตอนนี้ช่างไปกำลังทำที่ทำมาหากินอยู่เออฝั่งนู้นนะที่เทปูนเพราะว่าเร่งกันอยู่ฝนมันตกนะฮะเร่งเร่งงานกันอยู่ฝั่งนู้นครับนะเดี๋ยวพี่เอกพาไปเดินดูเนาะเดี๋ยวพี่เอกพาไปเดินดูนะโอเคนะเดี๋ยวจบตะกร้าสามตะกร้าสี่แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตู้สิบนิ้วคู่ฝั่งนู้นเนาะอ่ะนะครับใครอยากได้ใบนี้ก็ไปกดสั่งซื้อได้เลยนะครับเอออยู่ในตะกร้าสองนะหน้าตะกร้าพี่เอกขายอยู่ เจ็ดพันเก้า เออแบบเดียวกันกับตะกร้าหนึ่งครับแบบเดียวกันกับตะกร้าหนึ่งเลยครับปรับแบบเดียวกันครับปรับแบบเดียวกันกับตะกร้าหนึ่งตะกี้อยู่ใช่ไหมฮะ feed คิวไม่เกินสิบเอ็ดโมงนะที่เหลือบ่ายสามหมดเลย feed คิวสิบเอ็ดโมงนะ feed คิวตัวแรกสิบเอ็ดโมงนะที่เหลือก็บ่ายสามนะฮะบ่ายสามนะแค่นี้เองครับไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรยากนะครับอ่ะมาโอเคนะเดี๋ยวไปตะกร้าสามเดี๋ยวเราไปเร็วๆเดี๋ยวเออ เพิ่งมาเวรคำของเอกแท้ๆนะครับว่าจะรีบเดี๋ยวจะพาไปเดินดูสิบนิ้วคู่ไง นะครับเออนะฮะตัวแรกนะครับสิบเอ็ดโมง นะครับง่ายๆเลยครับตัวแรกสิบเอ็ดโมงที่เหลือบ่ายสามที่เหลือบ่ายสามนะฮะตัวแรกสิบเอ็ดโมงที่เหลือบ่ายสามแล้ววอลลุ่มตามใจชอบ
Spesial perform
เนี่ยเดี๋ยวฟังเสียง
Pemuda Temor Embong R T nol sembilan
โอเค
featuring D J Henry
รู้จักและจะรักเองเนาะพี่จี้เนาะถ้าใครได้รู้จักหรือว่าได้สัมผัสนะแล้วจะรักพี่เอกมากๆเลย <laughs> มาสองวันนี้โอ้โหรู้จักเลยพี่จี้ผมประกาศงานสองวันนะฮะโอ้โหรถบานเลยผมดีใจนะมันเหมือนเหมือนเป็นการเรียกศรัทธาผมกลับมานะหลังจากเสียหลักไปไกลไอ้เรื่องไร้สาระอะนะฮะ โอเค
Cross to the level Chinese food. To the altar again.
เออพี่จี้ผมมีอะไรจะบอกผมว่าอยากเห็นทีมเอ็กเลรวมกันทั้งประเทศพี่ว่ามันจะใหญ่โตอลังการขนาดไหนเนาะพี่จี้ว่าเยอะไหมเยอะมากเลยนะเอ็กเลอะ ถ้าเป็นเอ็กเล เอ่อเอ็กเลไอดอลเอ็กเลเพย์ออดิโอนะโอ้ผมว่าลดเยอะมากเลยนะครับเออตัวนี้ใช้ไฟบ้านได้ไหมพี่ฟังผมนะมันมีแบตเตอรี่ในตัวแบตเนี่ยจะเล่นได้ สี่ถึงแปด ชั่วโมงแบตหมดนะฮะผมเออแบตหมดนะฮะสามารถชาร์จไปเปิดไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับพ่อค้ารับผิดชอบคำพูดครับเนาะใบนี้พี่เอกขายมาแปดเดือนใบนี้พี่เอกขายมาแปดเดือนนะฮะขายไปแล้วอหกร้อยเจ็ดสิบแปดใบขายไปแล้วหกร้อยเจ็ดสิบแปดใบนะฮะเออคุณไม่ใช่ใบแรกไม่ใช่หนูลองยากดสั่งซื้อได้เลยครับเก็บปลายทางตอนนี้โปรขึ้นอยู่นะฮะจาก เจ็ดพันเก้าร้อย เหลือ หกพันหกร้อย TikTok ลดให้คุณอีกห้าร้อยนะครับนะฮะนะครับ ลุยเลยครับลุยเลยครับ นะกดสั่งซื้อกันได้เลยนะอย่ารอนะฮะ ผมปรึกษาบอร์ดเอให้ครับเออแบตโทรศัพท์บทก่อนตู้ลำโพงบลูทูธอีกพี่เอกครับวันนั้นที่จัดโปรที่บอกว่าไปถึงหน้าบ้านเลยโอนเงินใช่ไหมเออในดวงเฮงใช่ครับวันนั้นโปร TikTok มันไม่เข้าไงแต่ตอนนี้โปร TikTok มันเข้า นะครับ TikTok ออกให้คุณห้าร้อยครับเอ่อสินค้าชุดเมื่อวานนะครับสินค้าชุดเมื่อวานนะถ้าถึงแล้วให้กิ้งหาพี่เอกนะครับสินค้าชุดเมื่อวานเนาะที่ซื้อในไลฟ์นะ ที่ซื้อในไลฟ์นะเอ่อถ้าซื้อกับ affiliate ไม่ได้นะต้องซื้อในไลฟ์เมื่อวานนี้เนาะนะฮะต้องขอโทษ affiliate ด้วยเนาะเมื่อวานนี้ก็ทำอะไรมันตื่นเต้นหน่อยนะมันไม่มีโปรนะแล้วมันจะสิ้นเดือนแล้วด้วยนะครับเอาลุกหลายคนมาลองอ่ะหลายคนมารอแล้วมาเจอเจอ TikTok ไม่จัดโปรวันนี้จัดนะฮะเนี่ยจัดยาวด้วยใครจะกดสั่งซื้อรีบเลยนะฮะ เออผมรอตัดทุเรียนจะจัดมิกกี้ครับชอบมากครับเออขอบคุณมากมายเนี่ยนะฮะ ผมไม่กล้าทำให้ใครผิดหวังหรอกครับคุณดูแต่ละคนในบางคนรอตัดทุเรียนบางคนเก็บตังสามเดือนเก้าเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนขอบคุณนะฮะขอบคุณที่มั่นใจในตัวพ่อค้า คนนี้นะฮะขอบคุณจริงๆขอบคุณจากหัวใจครับไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้วครับปลื้มและตื้นตันใจมากแต่ละตะกร้าเนาะจะพันใบทุกตะกร้าเลยเนาะมันขึ้นไปหลักจะพันใบทุกตะกร้าเลยอะ ขอบคุณมากมายนะฮะ ถล่มทลายครับตู้ DIY ขายตะกร้าหนึ่งเออตะกร้าหนึ่งพันกว่าใบนะฮะตะกร้านี้แปดร้อยกว่าใบเนี่ยตัวตะกร้าถัดไปเนาะก็เดี๋ยวตะกร้านี้นะมันเป็นรุ่นสุดท้ายที่ผู้หญิงจะยกไหวนะครับเดี๋ยวจบตะกร้าสามตะกร้าสี่เดี๋ยวพี่เอกพาไปนะฮะ